เจอเห็ดดอกงามพี่น้องจ้า เนี่ย สิเอาดอกนี้สิเอาดอกนี้นั่นมาพอด นี่เหลียบมาเบิ่งสองดอกนี้ไม่เห็นก็ตั้งกดอยู่ อย่าเสียงดังฝรั่งจะได้ยิน สวัสดีจ้า วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุปุสุคนเด้อจ้า เดี๋ยวเด้อพี่น้อง มื้อนี้วราพรพาพี่น้อง มาเลาะป่าใหม่ค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้จะมาเลาะป่าใหม่กับอันพวก พี่ๆแล้วก็เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่า ป่าเนี่ย เห็ดมันสิเกิดหรือยัง แล้วสิมีเห็ดอิหยังให้เฮาเก็บมั่ง เฮาไปลุ้นนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะไปกันเลยค่ะ เจอแล้วค่ะทุกคนค่ะ เห็ดหมวก ส้ม เห็ดผึ้งหมวกส้มสองดอกจ้าพี่น้องจ้า นี่สองดอกงามๆเลยค่ะ แบบงามมากเลยค่ะ กำลังงาม นี่ ปีนี้เห็ดออกยากยากพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินยากปีนี้อ่ะ เดี๋ยวตัดขาใส่ตะกร้าเลยค่ะ อันนี้ตัดขาจุดเลยบ่ลอกดอก อึบว่าล่ะ ใส่ตะกร้าไปต่อค่ะ เห็ดผึ้งขาลายสีขาว นี่ค่ะ เอาหัวหลุด โอ้ย นุ่มนิ่มมากเลย นี่ ว้าย ดอกนี้ก็สวย พี่น้องกินใช่ไหม เก็บค่ะ เจอเห็ดดอกงามพี่น้องจ้า เนี่ยสิเอาดอกนี้สิเอาดอกนี้นั่นมาพอด นี่เหลียบมาเบิ่งสองดอกนี้ไม่เห็นก็ตั้งกดอยู่ อย่าเสียงดังฝรั่งจะได้ยิน
ขอบใจมีดที่หาย
เออ <laughs> มันยังวนหามีดเฮียพี่น้องจักว่ามีดเวลาพ่อนไปใส่ หายแล้วมันพ่อเสียบดอกงามแม่อ้ายแขกมาเบิ่งมาเบิ่งงามคักงามเนี่ย
อันนี้งามที่สุด
อุ้ยงามที่สุดในป่านี้นะเนี่ย ดอกแรก ในป่านี้ วันนี้ เอาดอกใหญ่ๆของไอ้แขกนั้นมาดูสิ
โอ้ย ชราภาพแล้ว
วันนี้เราได้กี่ดอก นี่
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
นี่
ชราภาพแล้ว
พูดนะ โอ้โห อันนี้แบบพี่น้องเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเลย
มันงามจริงๆนะเนี่ย
ดอกนี่แบบ
สวยใช้ได้อยู่
ขามันนี่สวยปึ๊กเลย นี่
หลายๆดอกก็โอเค
นะ โอ้โหไอ้ดอกนี้ก็โอ้โห งามมากเลยดอกนี้ ไปใส่กระตา พี่น้อง
เราก็ไม่ได้อยู่แบบนั้นนะ
แบบนางอยู่แบบสง่างามค่ะทุกคน
ขอบคุณค่ะมีด
ขอบคุณแล้วมีดเวลาพอหายไปไหนแล้วทีเนี้ย
หามีดยังไม่เจอ
หามีดไม่เจอเลยเนี่ย วนมาหามีดเลยนี่ใส่ตะกร้าค่ะ ในกระตา เจอเห็ดผึ้งแม่มดดอกนึงค่ะ ดอกนี้ก็ใช้ได้ นี่ ใส่ตะกร้าค่ะ มีดหายละ ลูกหายไปใส่ นั่นน่ะ แบบว่าเห็ดหมวกส้ม
ส้มขาลาย
ขาลายหมวกส้มอย่างงามป้าดสองดอกนี้มันขึ้นคู่กันนะเนี่ย ไหนดอกนั้นก็มีใช่ไหมเดี๋ยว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 โอ้ยดอกนั้นก็สวย อันนี้สวยมาก
แกงอร่อยกว่าซดน้ำเมือก
ใช่ใช่ใช่
มันแข็งมันกรอบกว่า
เอ้ยนี่แบบถ่ายรูปแบบงามๆเลยค่ะทุกคน งามมาก นี่ นี่ค่ะ เก็บเลยค่ะ โอ้ยมันเป็นเพื่อนกันนี่นี่ งัดทั้ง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 งัดพี่พุ่นนะเบิ้งเด้อพุ่นนะงามขนาดเลย เดี๋ยว หาแสงก่อนนี่ ไหน เก็บไอ้แขกเก็บ มีดหายอ่ะเก็บเอาเก็บ งัดทั้งงัด นี่ก็สวย นี่ดอกนี้ก็สวย
เฮ้ย
มา
โอ้โหขา แน่นปัก
ค่ะ
ได้
ลอกอันนี้คุณแม่ มันมาคู่กันดิให้แขกเราค่ะโอ้ยเก็บไปเก็บมาพวกเราก็ได้หลายดอกแล้วเด้อทุกคน
เดี๋ยวได้แกงแล้วได้แกงแล้ว
ไปต่อ เจออีกแล้ว เห็ดแม่มดดอกงามพี่น้องจ้า
พี่นะวันงานพี่ไม่ได้ไปหรอกพี่อยู่บ้านเองพี่จะกลับวันจันทร์วันที่ 31หรือวันที่ 1วันที่ 1
นี่ค่ะ ดอกนี้ก็สวย โอ้ยว่ามีมีดตัดขาพี่น้องมานี่งามอยู่ดีนี่จ้ะใส่ตะกร้าค่ะ
ไปขายด้วย
นี่ดอกหนึ่งเห็ดผึ้งขาลาย
ยังไม่ได้ถามเลยว่า โต๊ะให้หรือเปล่า
บานเพอเวอร์เลยค่ะ
ต้องหิ้วโต๊ะอีกเลยเพราะรถขนเราก็ไม่ใช่รถใหญ่โตเนาะ
โอ้ย พอแล้วบัดนี้อีกแล้วดอกหนึ่ง ไอ้แขกบอกว่านี่เดนี่เดนี่เด
ใช่
นี่
มันก็เดินมาทางนั้นมันไม่เห็น
อุ้ยสวยสวยสวย
เอาซอยกันซอง ป๊าดโถ
เพิ่งออกตอนเช้า
ป๊าดเมื่อเช้านี้ นี่บ่ได้ย่างมาแถวนี้ติ
จัก <laughs> หลงลอดสายตาโอ้ยไม่เช้าแล้ว
นี่ สวยเลยอ่ะใส่
ใกล้ละ
ตัดขา
อัญเชิญหน่อยค่ะ
อัญเชิญหน่อยค่ะ
โอ้ยขวัญเอ้ย ขวัญมา
ขวัญเอ้ยขวัญมา มาอีกแล้วมาเก็บเห็ดวันนี้
ที่นะทีนี้
ไปต่อ ดึงอยู่ข้างหน้าหนูนะ ดอกน้อยๆนะ <laughs> เก็บเห็ดมื้อนี้ เอ้ย ค้อนกระตาเนี่ย ค้อนกระตาโตเตะโตเตะ โอ้ย เห็ด นี่ โอ้ ขายาว แต่ว่าชอบว่าเห็ดป่านี่ขามันยาวเนาะ นี่ค่ะ เอ๊ะ มีดวราพรนี่มันไปหล่นอยู่ตรงไหนวะ
อากาศดีทั้งนั้น แต่ก็ไม่แน่ ผึ้งเนยหรือ
หรือสน สน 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 สนหรือเนย สน นี่ ดอกก็งาม เก็บ เอาเก็บ มื้อนี้เก็บแต่เห็ดสมปีนะคะ
รวมแล้วแกงได้เป็นหม้อแล้ว
ได้ผู้ละแกงแล้วมื้อนี้ <laughs> ไปต่อ นึ่งตุ่มๆ พี่น้อง หยิบเอาดอกนั้นแล้วก็ไม่เอาดอกนี้ โอ้ย โคตรนี่ยัง ใส่ตะกร้า นี่ได้ดอกหนึ่ง เอ้า อยู่ตรงนี้มันขึ้นเป็นกลุ่มตัวนี่ เนี่ย อยู่ตรงนี้ก็ได้หลายดอกกันอยู่ ไปต่อ เก็บไปนะ เอาหล่ม สองดอก เห็ดไข่มุกค่ะ เห็ดไข่มุก อันนี้ก็กินได้ อร่อยด้วยค่ะทุกคน รวมกันไป สรุปเก็บเห็ดวันนี้ก็ได้เห็ดรวม วราพรก็เก็บเห็ดไข่มุกด้วย มีเห็ดแดงด้วย ไม่ได้ตัดขาเลย เพราะมีดเหี่ย ส่วนของพี่น้องก็เป็นเห็ดผึ้งสน ของไอ้แขกก็เป็นเห็ดผึ้งดอกบักใหญ่เลยค่ะ นั่นเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ใครชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ วราพรได้เซฟดอกเดียวมื้อนี้ กดกระดิ่งไว้จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของวราพรเลยจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าค่ะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ มันบ่ค่อยมีเห็ดจ้ะพี่น้อง มันเดินป่ากันซื่อๆ จ้า